Number one จริงๆตอนนี้ เรากำลังแข่งตัวเซฟ นี่มันอะไรกันผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ พลาดอย่างนั้นเหรอผิดพลาดอย่างนั้นเหรอผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ
นี่หรอไอเดน
แย่จริงๆ
เจ้าหนูลักกี้กายชื่อที่มาเพราะโชคช่วย
เอาเลยครับเราเดี๋ยวเราวิ่งไปหาหีบนะเจอหีบแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดปืนกัน
Ability พิเศษเปิดกล่องได้ดั่งใจนึก
จะได้ปืนหรือเปล่า เราต้องมาแล้วปืนยิงผู้ โอ้ยเอาว่ะตานี้ได้ปืนเฉยเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปปั่นเครื่องกันนะครับผม เฮ้ย มันจะไม่เห็นนะ อย่า เป็น หนุ่มน้อย เล่กล ในอีเจ็บโอ้ย แย่แล้วปังแย่แล้ว ปังยิงไปก่อนจังหวะนี้ ตายแล้วตายแล้ว วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่นะ อย่างนี้ก็คือวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลย แย่แล้วแย่แล้ว ตายแน่แน่ตายแน่แน่ยังไงดียังไงดีตายแน่แน่ ตายแน่แน่ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ตายแน่แน่ครับผม ไอ้ยะไอ้ยะมีนกมา มีนกมาสวยๆนะครับ นกสวยมากที่เซียแบบโฟกัสกันมองเราไว้อยู่ วันนี้น่าจะ5เครื่องแน่นอน อาจจะมีบิงมาก็ได้นะครับ มีบิงแน่เลย มีบิงแน่เลย อันนี้ปลาล่มมา ยังไงดี ยังไงดี เอ้ย ปลาล่มมาปลาล่มมาสปิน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  ข้ามไป ติดกระดิ่งไปหนึ่งรอบแย่แล้ว <laughs> ล้มแน่นอน ตอนนี้วิ่งเข้าไม้ชิดไม้เข้าไว้ชิดไม้เข้าไว้ เรียบร้อยวางไม้หนึ่ง step ครับผมจังหวะนี้ ทั้งวันยังได้ ทั้งวันยังได้พี่บอกเลย ไม่ได้เปิดหีบไม่เป็นไรทั้งวันยังได้ ทั้งวันยังได้ครับผม <laughs> นะนะตาย ตายเลยอ่ะ โดน skill กระดิ่งไปนะครับ ไปไม่เป็นเลยทีเดียว ตายแล้วโดน skill กระดิ่ง และคือลมใกล้เก้าอี้ด้วย ยังไม่ได้ใช้ ability ของน้องเลยนะครับ ความสามารถแฮกนักเปิดกล่อง มานะอีฟมาดึง ปิดท้ายไปสวยๆครับ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย วางไม้ไม่ได้ วางไม้ไม่ได้ ไม่นะ อุ้ยห้องวีว่ะ มันน่าจะโดนห้องวีนะทุกคน แย่ละ โดนห้องวีแล้ว โดนห้องวีแล้ว เหมือนเราจะรอดแทนนะฮะ เหมือนเราจะรอดแทน ของ นักบทหญิงนะครับ ถือว่าตีนี้เล่นได้ดีเลยเนี่ย ไปเล่นดีมากเลยอ่ะ เอ้ยมา เราจะทำให้ แม่แมรี่เจอกันละ เฮ้ย <laughs> แม่แมรี่โหดร้าย โหดร้ายกับน้องโมโม เฮ้ยฮันคนเดิมครับทุกคน มันจะอย่างนั้นนะ โอ้ย ไม่นะ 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 อย่าทำเรา อย่าทำผม เราจะทำให้ฮันเตอร์ตันเนี่ยเจิดจรัส มานะฮะ แผนการที่หนึ่งความเจิดจรัสเบอร์หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับอาจจะต้องเจิดจรัส เรียบร้อยแสบตาหนึ่ง แสบตาหนึ่งเอแต่มีไฟฉายฮะ ใหญ่แล้วมีไฟฉาย ใหญ่แล้วใหญ่แล้วมีไฟฉาย โอ้ย โอ้ยไฟฉายไม่ทัน อย่าทำเรา จริงเราไปเลยเฮ้ยนั่นมันน้องป๊อกแป๊ก น้องป๊อกแป๊กของเรา ไอ้เหี้ยตีเก้าอี้อ่ะทุกคนครับ อ่านเขาตีเก้าอี้ เป็นคีเชอร์ที่ไม่เล่นไอ้นี่ ปังมาก เฮ้ยไม่นะ จะทำไงดีเนี่ยเรียบร้อยสุกิจเนี่ยวันที่ดื้อนะครับ ผมเนี่ยนะ ซ้อมฮุกแล้วมากต่อมากต่อนักต่อนัก ผมบอกได้คำเดียวว่าความแม่นผมนั้นไม่เคยเป็นสองรองใคร นี่คือยอดรักนักฮุก ใช่แล้วครับผมคือยอดรักนักฮุก ผมคือยอดรักนักฮุกครับผม ผมเนี่ยได้ซ้อมมานักต่อนัก ซ้อมมานักต่อนัก ไม่เคยมีผิดพลาด ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ผมว่าจะฮุกได้ ว่าจะฮุกได้เสมอเสมอ แล้วคือคาวบอยที่ สุดปัง number one จริงๆวันนี้ เรากำลังแข่งเซอร์เซฟ นี่มันอะไรกันผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ พลาดอย่างนั้นเหรอผิดพลาดอย่างนั้นเหรอผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ซ้อมฮุกมามากต่อนักต่อนัก สิบสิบปีผมยังไม่เคยพลาด นั่นคือ กัปตันคาวบอย ผู้ ฮุกไม่เคยพลาด แม้แต่มิลลิมิลเดียว เพราะผมคือกัปตันคาวบอย ตอนนี้น้องกำลังเทียกำลังเจอ target เราจะต้องเข้าไป กระชั้นชิดนานแล้วเราจะแอบดึงซุปบับเพื่อนมาหาเรา ทันทีที่น้องกาเลเทียเผลอ จะแอบดึงทันที แต่ว่าน้องกาเลเทียจะเห็นเราแล้ว ขอบคุณครับ จะอยู่ตรงนี้ได้ไม่นาน ต้องวิ่งขึ้นข้างบน ไม่ได้แล้วโดนผลักมา เฮ้ย สปินไป ไป let's go โอ้ยบิง ไม่นะ เราจะตายไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ อุ้ย ไม่สามารถจะใช้ทันนะ ไม่ ไม่ได้น่าจะได้ทำอะไร เย่สุคิด
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปนี้หรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ